นี่ครับวิธีการทำปลา ปลากระบอกครับทำยากกันครับ หักน้ำ ตัดน้ำล้างครับ กับน้ำล้างนี่มันแทงมือถ้าไม่ตัด ตัดออกกับถึงกับน้ำ น้ำตาย ครับ แล้วก็ขูดแกะ เนี่ย ขูดเตะล้างให้หมดปลากระบอกนี่เคยไปกับนี่ ปลากระบอกเคยไป นี่ครับ ขูดระวังมือด้วยครับ นี่ครับ แล้วก็เพื่อให้ปลาสุกไวครับถ้าทอดก็คือ กัน กันสักสองขีด นี่ครับแล้วก็ เงือกเอาเงือกออกกับ นี่ครับ เงือกออกแล้วก็ผ้าพุง ผ้าพุงเขาจะบอนี้ออกกับข้างในมันมีเคยเอาเคยมันวายกับนี้ กับตัวอื่นเราครับ กิโลละห้าสิบบาทกับปลากระบอก ปลากระบอกเคย น้ำล้างนี่ก็ทำยากกันครับนี่ครับ แล้วก็ขูดแกะ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็เอาเงือก เงือกออกครับ แล้วก็ผ้าพุงครับ นี่ครับมีเคยตัวเลยครับ นี่ครับเคย มีเคยทุกตัวเลยปลา แล้วก็ตัวต่อไปครับ ตัดหาง น้ำล้าง ให้กับน้ำตายครับ ครับ ระวังทิ่มแทงมือกันครับถ้าไม่ระวัง ปลากระบอกเจ็บกับแทง นี่ครับเก็บ แต่ถ้าปลาแช่ตู้เย็นข้ามคืนเร็ว แช่ตู้เย็นข้ามคืนขูดยากครับไม่ไกลออก แต่เป็นกรณีปลาสดๆแบบนี้ ขูดไม่ยากครับ ครับ ก็ นี่เราจะนำไปทอดกับปลาเราเลิกกันครับ ครับ แล้วก็ ผ้าพุงครับ เอาทรายออกครับนี่ครับ แค่นี้ครับนี่ เห็นไหมครับ เสร็จแล้วครับนี่ วิธีการทำปลากระบอกกับเอาทรายขูดเกล็ดได้ออกฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ